เธอสั่งของมาลงที่บ้านฉันอะเยอะเกินไปแล้วไอ้เหี้ยนี่คือตอบโจทย์
ซึ่งอันนี้มันเป็น อันนี้มันเป็นแบบที่คลุมฝา
อันนี้คือเขารีวิวว่าดีเหรอ
เห็นโฆษณาใน ไอ จี เราก็เชื่อไปหมดอะ
ชัดเจน
<laughs>
เดี๋ยว
มาม่าอย่าดูคลิปนี้เลยนั่นขอร้องอุ้ยอะไรเยอะเฮ้ยอะไรเยอะ
สวัสดีฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAGANN สามตัวชื่อเดียวทาง ไอ จี แล้วก็ แล้วก็
YouTube YouTube
ก็วันนี้จะมาทำคอนเทนต์ที่รู้สึกว่ามันควรจะทำอ่ะเพราะรู้สึกว่าเธอสั่งของแล้วมาลงที่บ้านฉันอ่ะเยอะเกินไปแล้ว
แต่คือฉันอะก็สั่งเพราะว่ามันจำเป็นต้องใช้
ความจำเป็นของคนเราอาจจะไม่เท่ากัน
<laughs> คือมันก็ต้องแบบว่ามีความจำเป็น
ถ้าคนไม่จำเป็นก็ต้องเดินต่อไปงั้นเธอสั่งของแบบเราจะเพิ่งแกะละกันเราขอมาแกะเองว่าอยากรู้ว่าเธอสั่งอะไรมาบ้างแล้วทุกคนก็ดูไปพร้อมกันว่าผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้เขาจะสั่งอะไรมา
คือไม่อยากให้ทุกคนคาดหวังว่าเราจะซื้อแบบของใช้ส่วนตัวเนาะซึ่งส่วนใหญ่เราจะซื้อเป็นของใช้ในบ้านจะเป็นเน้นแบบนั้นมากกว่าแล้วก็มีส่วนตัวบ้างนิดหน่อยแหละแก
เหรอ มีมีของที่เขาจะเซอร์ไพรส์ไหม
ไม่น่ามี
โอเค
ไม่น่ามีจะเซอร์ไพรส์
ก็คือไม่น่ามีของกูนั่นเอง
<laughs>
โอเคเดี๋ยวไปเริ่มเปิดกันเลยเดี๋ยวมาดูว่านั้นเนี่ยจะสั่งอะไรมาบ้าง
อธิบายก่อนว่าของอันเนี้ยส่วนใหญ่จะสั่งมาจากแอปส้มแล้วก็สั่งช่วงที่มันเป็นโปรแบบ ห้าจุดห้า หกจุดหก มันลดเยอะมากแล้วมันก็มีโค้ดนู่นนั่นเยอะมากคืออันเนี้ยสั่งมาแล้วได้แกบอกว่าอย่าเพิ่งแกะอย่าเพิ่งแกะก็ไม่ได้ถ่ายคลิปสักทีจนประมาณแบบประมาณเดือนนึงได้แล้วอะจนลืมไปแล้วว่ามีอะไรบ้างที่เราสั่งมา
ห้าจุดห้าไปถึงหกจุดหก
เออใช่
โอเคเริ่มเปิดเลยเขาอยากเปิด
อ่าอันนี้
เขาขอดูกัน
<laughs> Magic Brush อันนี้คือซื้อมาให้เธอนะคือปกติเวลาเรามาบ้านเรแกนอะคือมันเป็นคนที่ไม่ค่อยทำความสะอาดห้องไงแล้วทีนี้ฉันก็ต้องมาคอยนั่งทำให้นึกออกปะเราก็รู้สึกว่าเออมันเหนื่อยมากเหมือนมีคนรีวิวใน
อืม
Twitter เว้ยว่าเออตัวนี้มันเป็นแบบว่าเป็นไฟฟ้าขัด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 ได้เลยแล้วก็จากที่ดูรีวิวมามันดูสะอาดมากฉันก็เลยซื้อมา
อืม มันก็เป็นอย่างนี้
ชาร์จอะซึ่งเขาจะมีสายชาร์จมาให้แล้วก็มีสองหัวคือมีหัวที่เป็นหัวขัดเนี้ย
หัวแปรง
หัวแปรงกับอีกอันนึงที่จะเป็นหัวฟองน้ำไหนขอดูก่อนอันนี้ได้มาในราคาเท่าไหร่
ถ้าให้เขาเดานะน่าจะประมาณสองร้อย
ผิด อ่ะล้อเล่นล้อเล่นอะไร
สองร้อยสิบเก้าบาทจากแบบว่าวัสดุที่ใช้นะเป็นแบบพลาสติกก็คิดว่ามันน่าจะไม่ใช้แบบวัสดุแพงมากก็เลยคิดว่าราคาน่าจะอยู่ประมาณเนี้ยสองร้อยสิบเก้าบาทเท่าไหร่เท่าไหร่
อืม เออ ฉันได้มาในราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท <laughs> มีส่วนลดร้านอีกเหลือหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาท
เออเดี๋ยวไปลองใช้ก่อนนะว่ามันจะ work หรือเปล่าเออผ่านไปแล้วชิ้นแรกต่อไปชิ้นที่สอง
อ่าอันนี้ของแพ
เฮ้ย
งอันนี้ก็คือของใช้ในห้องน้ำเหมือนกัน
อุ้ย
<laughs> สายฉีดตูด
สายฉีดก้นของคอตโต
ของคอโต้
้
เอ
เฮ้ยอันนี้ได้ใช้แน่นอน
อ เอาซื้อมามันก็ต้องได้ใช้ดิฉันบอกแล้วว่าฉันน่ะเน้นของที่ใช้งานจริงคืออยากถ่ายให้เห็นสภาพ ที่ฉีดตูดของห้องน้ำในแกนมากเลยอะมันไม่ไหวแล้วแก แล้วคืออันนั้นมันเป็นเหมือนเป็นสายพลาสติกอะอันนี้เราก็เลยเออซื้อเป็นสายเล็กๆมาเลยแล้วกัน
เอ้ยเออกดง่ายดีว่ะ
ต้องลองไปฉีดว่าดีจริงเปล่าซึ่งตัวนี้นัดก็ซื้อมาในราคา
ให้เขาทายนะแปดร้อยเก้าสิบ
ผิดราคาเต็มอะเจ็ดร้อยยี่สิบ
เฮ้ยเกือบถูก
แต่ฉันซื้อมาในราคาห้าร้อยยี่สิบบาท ห้าร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นค่ะ
เออ คือเวลาซื้อของในแอปพวกเนี้ยก็คือแนะนำให้แบบดูโปรเนาะเป็นช่วงๆอ่ะก็คือเดือนหนึ่งมันจะมีประมาณครั้งสองครั้งอะ
อืม ใช่ ใช่แล้วก็ซื้อของมาเดือนละครั้ง
พวกหกจุดหกห้าจุดห้าจุดห้าอะไรเงี้ยเอออันนี้ดีดีอันนี้อันนี้ดีเลยต่อไป ก็ขอเลือกอันนี้เพราะว่ามันดูยาวดี นี่คืออะไรโอ้โห
<laughs> จากที่พูดไปตอนก่อนหน้านี้ว่าห้องน้ำในแกนหรือในห้องอะไรเลยก็ตามคือมันไม่ค่อยทำความสะอาดเนาะเราก็เลยซื้ออุปกรณ์มาเพื่อทุ่นแรงของเราเองนะคะ
อ่า
ก็มาขัดให้ซะหน่อย
เป็นที่ขัดห้องน้ำแบบไฟฟ้าอีกแล้วจ้า
เครื่องทุ่นแรง เฮ้ยเอาหัว
เฮ้ย
ก็คือมีหัวสามแบบมีหัวกลมแล้วก็หัวแบนแบบใหญ่ๆฐานใหญ่อย่างนี้
อืม
แล้วก็หัวเล็กๆเรียวๆคือฉันอะซื้อเพราะหัวนี้เลยเพราะมันเป็นหัวที่แบบเอาไว้ขัดตรงมุมห้องน้ำอะ
อ่าเออใช่ตรงมุมเป็นอะไรที่ขัดยาก
เข้ามุมอะเพราะว่าตรงมุมมันเป็นส่วนที่แบบขัดยากใช่
โอเคอันนี้ให้ฉันเดาอะนะประมาณหกร้อย
ฉันซื้อมาในราคา
ดูดูดู
<laughs> อันนี้แพงอะเจ็ดร้อยแปดสิบแต่ราคาเต็มคือพันห้า
ไม่แต่อันนี้มันดูแข็งแรงจริงนะอุ้ยอันนี้คือชาร์จแบบ ดี ซี ก็คือไฟเข้าตรงมีตัวแปลงอะไรอย่างนี้
อืม นี่ คุ้มค่าไหมหรือว่าคุ้มค่าไหมเจ็ดร้อย
อันนี้คุ้มแต่ไม่รู้ว่าใช้จริงแล้วมันจะสะอาดแบบนั้นไหมเดี๋ยว
เออต้องไปลองต้องไปลอง
ต้องไปลองเออเพราะว่าของพวกนี้ซื้อมาก็ก็ดูรีวิวเนาะเขาบอกว่าดีก็เลยซื้ออะไรเงี้ยใช่ปะ
ทวิตเตอร์อีกแล้ว
ชิ้นต่อไป
อันนี้อะไรฉันจำไม่ได้
อะไรอ่ะ
อ่า
อ๋อ มันคือ
ที่กรองน้ำก๊อกค่ะท่านผู้ชมเออที่กรองน้ำก๊อกทุกวันนี้ ในแกนก็จะชอบบ่นว่าหน้าเป็นสิวนู่นนี่นั่นเราก็พยายามทุกวิถีทางที่จะทำให้ในแกนมีสุขลักษณะอนามัยบลาบลาที่ดี
เฮ้ยนี่เธอคิดถึงเขาขนาดนี้เลยเหรอวะ
ใช่ก็คือเราอ่ะไม่รู้หรอกว่าน้ำแต่ละบ้านอ่ะที่ประปาเขาจ่ายมามันสะอาดขนาดไหนเราก็เลยเออซื้อเป็นที่กรองมาซึ่งอันเนี้ยมันดูแบบโอเคอ่ะแล้วร้านมันก็มีขายไอตัวไส้กรองอ่ะเปลี่ยนด้วย
อ๋อก็คือเอาเสียบกับก๊อกน้ำในอ่างน้ำได้เลย
เออใช่แล้วเขาก็จะมีหัวแบบเนี้ยมาให้ต่ออ่ะ
ตัวแปลง อันนี้ไม่ถึงร้อยแน่นอน
เฮ้ยทำไมมันดูถูกกันจังวะอ้าวไม่ใช่เล่นนะอันเนี้ยไม่ได้ซื้อต่อลดราคาด้วย
เอ้ย เท่าไหร่
สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เฮ้ยแสดงว่า
มันน่าจะ work ป่ะแก
มันน่าจะ work โอเคโอเคนี่ได้ใช้อันนี้คือแบบเดี๋ยวใช้เลย โอเคมาของชิ้นต่อไปเป็นแบบถุง
<laughs> ฉันซื้อผมเช็ดเท้ามา
อ้าวเหรอเขานึกว่าที่รองเมาส์ <laughs> อ่า
อันนี้ไม่อันนี้ไม่ค่อยมีอะไรก็เป็นพรมเช็ดเท้าธรรมดาเพราะว่าเรแกนไม่ค่อยซักพรมเช็ดเท้า
อันนี้ถูกแน่นอนถ้าทรงเนี้ยไม่ถึงร้อยอ่ะเอ้ยมันดูมินิ
เฮ้ยเก้าสิบเก้าเออราคาเต็มห้าร้อยนะเว้ยอันเนี้ย
เหรอ
เออมันเป็นคือมันเป็นแบบซิลิโคนคือเขาบอกว่าพรมซิลิโคนอ่ะมันจะดีตรงที่มันป้องกันเรื่องเชื้อราแล้ว RAGANN เป็นคนที่ไม่ค่อยซักพรมเช็ดเท้าแบบก็เช็ดอยู่อย่างนั้นแล้วมันก็ชอบออกจากห้องน้ำแบบเท้าเปียกๆงั้นซื้อแบบนี้มาละกันนานๆทีแบบซักทีนึงอะไรเงี้ยก็น่าจะตอบโจทย์ข้างหลังคือมีแผ่นกันลื่นให้ด้วยเออมันโอเคอ่ะคือมัน work
มันตั้งหลอกกระเป๋า อืม เอออันนี้อันนี้อันนี้ work พรมเช็ดเท้า
มีอันไหนไม่ work บ้างหรออันไหนพูดซิ
แต่ก็ work หมดนะแบบว่ายังไม่เจอของที่เธอแบบเป็นของเธอเลยอ่ะอันนี้เป็นแบบเป็นของเขาหมดเลยอ่ะ
อ่าอ่าร้านนี้ร้านนี้อันนี้ซื้อหลายอย่างหน่อย
เริ่มจากอย่างแรก
ให้ทายว่าคืออะไร
แล้วเขาเรียกว่าที่หนวด อ่า อันนี้คือที่รูดขนหมา
เออใช่รูดขนตามตัวตามอะไรอืม
คือเราอ่ะเป็นคนเลี้ยงหมาเนาะแล้วเวลาออกไปข้างนอกอ่ะเสื้อผ้าเราอ่ะจะมีขนหมาแบบติดแบบตามตัวอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่ค่อยใช้ไอ้นี้เลยทั้งทที่ก็มีอยู่แล้วนะแต่อันอันเก่าอ่ะ
อันนั้นน่ะคือมันจะเป็นทรงแบบว่าที่ถือแบบเนี้ยนึกออกปะแล้วมันไม่มีที่ปิดรุ่นเนี้ยมันเป็นแบบอ่ะใช้เสร็จปิดค่ะ
เออ เออเพราะว่าถ้าอันนั้นแบบดึงออกใช่ป่ะแล้วเราไปเก็บอ่ะไอ้หน้าไอ้หน้าที่เหนียวๆที่มันจะใช้ได้อยู่อ่ะมันก็จะเสียไปเลยอันนึง
เออ เออ มันก็จะมีขนขนฝุ่นฝุ่น ใช่อันนี้ก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะตอบโจทย์
แล้วมันก็ทำให้รู้สึกไม่อยากใช้ต่ออันนี้แบบว่าใครเลี้ยงหมานี่ควรมีเลย
ต่อไปไออันนี้ของฉันคือเป็นคนกินน้ำเยอะแล้วก็เป็นคนฉี่บ่อยใช่ปะ
เออ
เราก็จะมี ที่แบบต้องเข้าห้องน้ำสาธารณะอะแต่ซึ่งอันนี้มันเป็น
ไอ้เหี้ยนี่คือตอบโจทย์
อันนี้มันเป็นแบบที่คลุมฝาที่รองก้นอะมันเป็นผ้าผ้าเว้ยคือใช้ทีเดียวแล้วทิ้งเลยเนาะอย่ามาใช้ต่อกันนะคะ
อันนี้อาจจะแบบเหมาะกับผู้หญิงอ่ามันก็จะเป็นอย่างนี้
เออมันจะเป็นแบบที่คลุมฝาโถคือคลุมเข้าไปเลย
เฮ้ยอันนี้คือแบบเราว่าผู้หญิงอ่ะควรมีอะ
ควรควรมี
เออโอเคอันนี้คุ้มอันนี้คุ้มนี่ดี
ก็คือ แต่ฉันซื้อมาให้ตัวเอง
อ๋อ
เนี่ย
อ๋อโอเคโอ้ my god
ต่อไป แฮมแฮมแฮมเป็นที่เก็บช้อนส้อมไอ้มันคิ้วนะเว้ย นี่
เอออันนี้ดี
แล้วเหมือนเวลาถ้าเราล้างอะเวลาเรามาเก็บอะมันก็จะมีเนี่ยที่ระบายน้ำอะก็มาระบายในนี้ได้เลย
แล้วมันก็จะไหลลงนี่
เออก็เป็นถาดรอง
แล้วก็เอาเนี่ยไปทิ้งเพราะว่ามันแย่กกัน
ใช ใช่
เป็นอย่างนี้ปึ๊บ แล้วก็หัดลอง
เออเนี่ย
เอ้
น่ารักออก
ยน่ารัก
ใช่ไหม
อันนี้เหมาะกับแบบคนอยู่คอนโดนี่พอใส่เต็มๆก็จะเป็นแบบนี้เตียง
จ้า
เห็นปะ
เออมันก็ทำให้แบบบ้านดูไม่รกด้วย
เออมันการจัดระเบียบ
อืม อันนี้ <laughs> ห้องน้ำอีกแล้วค่ะ
คือเราเคยคุยกันว่าแบบอนาคตทำบ้านอะไรเงี้ยทุกคนจะมีสิทธิ์ในการเลือกทำห้องของที่ตัวเองอยากทำซึ่งนัดเป็นคนที่ขอเลือกทำห้องน้ำ
บ้าน
เพราะว่ามันอะทุกคนมันใช้เวลาอยู่ในห้องน้ำอะครั้งหนึ่งอะไม่เคยต่ำกว่าชั่วโมงอะ
เฮ้ยก็เกินไปแก
จริงๆทำไมถึงอยู่นาน
เวลาเรานั่งแบบขับถ่ายเนาะแล้วบางทีเราต้องใช้เวลาเราก็จะนั่งแช่บางทีก็นั่งเล่นเกมไปอะไรไปคือบางทีมันเพลินอะนั่งไปอีกทีอ้าวหนึ่งชั่วโมงผ่านไป
คือมันเป็นที่ล้างในโถส้วมอะเสร็จแล้วเวลาใช้แล้วก็แค่เปิดมาปุ๊บ ตรงนี้ แล้วก็เหมือนข้างในอะมันจะมีแบบว่าตัวล้างโถส้วมเป็นอย่างนี้ นี่ออกมาก็จะเป็นแบบนี้จริงๆมันควรมาทีละอันเนาะ
อันตัวนี้มันจะเป็นตัวน้ำยาด้วยที่แบบฆ่าเชื้อแบคทีเรียนู่นนี่แล้วมันจะออกมาเป็นน้ำสีฟ้าๆใช้ครั้งเดียวแล้วก็ทิ้ง
อืม เออก็ดีนะแล้วหน้าตามันดู
แล้วมันดูแบบทรงน่ารัก
มินิมอล
อืมใช่
โอเคน่ารักอันนี้ไม่รู้จะใช้ได้จริงหรือเปล่า
ต้องลองต่อไป
อ่ะของชิ้นต่อไป อันนี้บ้างดีกว่ากล่องเล็กๆ
โอ้ยอันนี้ของใช้ส่วนตัวของฉันเอง
<laughs> แตนแตนแตน
<laughs>
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ที่ปิดจุกนมกับที่แปะชื่อร้านเอวีซึ่งเราอะซื้อมาตอนโปรโมชั่นเป็นแบบซื้อบาร์ปีกนกแถมตัวจุกอะคือซื้อสองชิ้นในราคาแค่สี่ร้อยเก้าสิบบาท
อืม อืม
แล้วก็เราดูรีวิวมาคือเขาบอกว่ามันเป็นแบบเรียบไปกับผิวเลยอะสมมติว่าเวลาเราใส่เสื้อกล้ามหรือเสื้ออะไรที่มันแนบแนบเนื้อ
เออ
แต่อันเนี้ยก็คือจะแนบไปกับผิวเลยซึ่งมันก็จะดูไม่ออกว่าเราอะแปะแล้วก็อันนี้มีแถมถุงผ้ามาให้ด้วย
อืม
อันนี้ก็คือจะเป็นตัวปีกนก อันนี้เราซื้อสีตัวมิลกี้มานะ คุ้ม
อันนี้คือเขารีวิวว่าดีเหรอ
เห็นโฆษณาใน ไอ จี เราก็เชื่อไปหมดอะ <laughs> มันก็ต้องลองจริงๆว่ามันดีหรือไม่ดีว่าอะไรยังไงก็ต้องซื้อไง
ของชิ้นต่อไปนี่คือสุ่มเลยนะสุ่มเปิด
อันนี้ก็ซื้อมาเพื่อความสะดวกสบายของตัวเองอีกเหมือนกัน
เฮ้ย สเปรย์หอมปรับผ้าเรียบ
ก็คือเป็นสเปรย์ที่ฉีดปุ๊บผ้าเรียบปั๊บ <laughs> เออก็คือเหมือนฉีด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 เข้าไปอะ
ข้างในน้องชื่อนี้ดิอะ
แล้วก็ดึงดึง
นี่เสื้อแบบว่าแอบยับนิดนึงนะดูในกล้องอาจจะไม่เห็น อืมพอพอ
แล้วก็ดึงดึง เก็บเก็บข้างในเนี่ยมันก็เรียบขึ้นเลยนะ
เออว่ะ
หุยหอม
เออ
หอมมาก
เฮ้ยกูไม่ซักผ้าอะไรดีกว่า
เอออันนี้ก็เกินไปนะ
มันช่วยได้ระดับหนึ่งเนาะ
อืมระดับหนึ่ง
ไม่ได้ช่วยให้แบบว่าเรียบเหมือนเตารีดนะคือถ้าเรียบเหมือนเตารีดนะคือเตารีดขายไม่ได้ละ
ใช่ อืมก็คือถ้าวันไหนที่เราแบบรีบๆอ่ะเราไม่อยากให้ผ้ามันดูยับเกินอ่ะเราก็ฉีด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 ปาดปาดผ้า
อืม
ให้มันเรียบๆอ่ะ
อืม
เออมันก็จะเรียบขึ้นคือมันก็จะยังไม่ได้ดูแบบยับจนเกินไป
จบในขั้นตอนเดียวอันนี้ดูน่าใช้สุดเหมาะกับเรามากเพราะเราไม่ชอบรีดผ้าออกไปข้างนอก
จบในขั้นตอนเดียว อันนี้ฉันเยอะ
อ้าวโอเค ต่อไปแกะถุง
อือหือ
และก็มาถึงของที่เป็นของเขาแล้วครับนั่นก็คือเสื้อผ้า
เสื้อผ้าจากแอปส้มนะคะในราคาย่อมเยาเสื้อคาร์ดิแกนสีฟ้าน่ารักไหม
เออน่ารัก
มันเหมาะกับฉันมากอุ้ยผ้านุ่มด้วยอ่ะ
อันนี้เสื้อน่ารักว่ะ
เสื้อยืด เราเป็นคนชอบใส่เสื้อยืดธรรมดาเนี่ยแต่ลายมันแบบน่ารักอะต่อไปอันนี้ก็คือกระโปรงทรงเอติ้งเฮ้ยมันเป็นผ้าแบบเป็นคอตตอนแบบว่ากึ่งกึ่งผ้าดิบอะแต่มันไม่ได้หนาจนเกินไปอะเฮ้ยน่ารัก
ผ้าดิบๆอ่ะ เฮ้ยใส่ใส่คู่กับเสื้อตัวนี้เข้าเลย
เจน
เดี๋ยวจะเอามาเลย
น่ารักอะ ร้านนี้ทั้งหมดทั้งมวลอะ
มีหนึ่งสองสามสี่
สี่ตัวเราซื้อมาในราคาทั้งหมดเจ็ดร้อยเจ็ดสิบบาท
โอ้โหคุ้ม
อย่างเสื้อตัวคาร์ดิแกนตัวเนี้ยหนึ่งร้อยแปดสิบหกบาทเสื้อยืดตัวนี้หนึ่งร้อยสิบสี่บาท
อาจจะสองวัน โอ้โห
เออเสื้อเสื้อตัวนี้แพงหน่อยอันนี้ตัวละสองร้อยแล้วก็กระโปรงตัวนี้ก็คือสองร้อยหกสิบสามบาทคุ้มค่า
อ่ะอย่างต่อไป Oh my god
อ่าอันนี้เคสของโน้ตบุ๊กมา
เอาเป็นเคสใสเหรอ
ซึ่งตัวนี้ที่เราซื้อมาเขาบอกว่ามันเป็นซิลิโคนคือมันแบบงอได้เห็นไหม แบบยืดหยุ่นอ่ะ
โบ๊ะ
นี่
อ๋อเป็นขาวคุณ
เออเป็นสีใส
เขารู้แล้วที่เธอซื้อสีขาวมาเพราะมึงจะแปะสติกเกอร์
<laughs> ใช่
<laughs> อันนี้เท่าไหร่
อันนี้แพงหน่อยสี่ร้อยบาท
มันก็โอเคไม่แพงขนาดนั้นละต่อไปนี้กล่องเล็ก
สี่ร้อยบาท
กล่องเล็กนี่เขารู้เลยเป็นพวกเครื่องประดับ
ดูดี
ชัดเจน
<laughs>
เดี๋ยว และนี่ก็คือ Dior แค่กล่องหรือเปล่า
แค่กล้อง
โอ้โห
มาม่าอย่าดูคลิปนี้เลยนะขอร้อง
อ่ะบอกสิคืออะไร
อันนี้คือสร้อยของ Christian Dior คือมันเป็นสร้อยวินเทจ
อ๋อมือสอง
ที่ ใช่เป็นสร้อยมือสองที่เราพีมาจากร้านใน ไอ จี ดูรีวิวมาแล้วว่าร้านนี้น่าจะขายของแท้แล้วทีนี้เวลาเราจะซื้อครั้งหนึ่งเราก็ต้องไปไฟกับคนอื่นว่ามันจะทันไหมเพราะว่าของล็อตนึงมาทีก็แบบแบบละเส้นอะเออซึ่ง
อืม อ๋อเพราะมันเป็นวินเทจ
ใช่มันเป็นวินเทจที่เหมือนเขาไปหาซื้อในญี่ปุ่นมาอันนี้จากที่อ่านมาใน ไอ จี เนาะเออเขาก็จะไปตามล่าหาซื้อแล้วก็รุ่นเนี้ยเห็นเขาบอกกันว่ามันเป็นรุ่นที่ฮิตมาก
อืม หุยแต่มันขับผิวเธอมากเลยวะ
เออ
อ่ะดูดี
คือมันน่ารักได้มาในราคาไม่แพง จบแล้ว
ราคาบอกราคาไป
<laughs> ได้มาในราคาเส้นละ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะ
เฮ้ยก็โอเคนะ
เออในความเป็นแบรนด์เนม
เพราะปกติสร้อยในแบบตามช็อปก็อยู่ที่ประมาณหมื่นขึ้น
เป็นหมื่นเนาะ แต่ทางนี้ทางนั้นก็คืออาจจะต้องดูกันดีๆเนาะว่าร้านไหนแบบขายแท้ขายปลอมเพราะเราเห็นมีหลายร้านอะขายเยอะมาก
อืม
เออเราก็เลือกเลือกเราเลือกนานมากนะเราเลือกมาหลายเดือนกว่าจะแบบได้เส้นที่ถูกใจแล้วก็ได้ร้านที่มันดูน่าเชื่อถือ
โอเคมาอย่างต่อไป อันนี้ก็คือ
คอนแทคเลนส์จ้า ของร้านคาเมเลียซึ่งอันเนี้ยเราก็จะซื้อมาอยู่ทั้งหมดสี่รุ่นก็คือจะมีของ Idol Lens มันจะเป็นที่เป็นแบบรายวันอะ
อืม
เออซึ่งเราเป็นคนที่สายตาแบบไม่ได้สั้นเยอะเราก็เลยซื้อเป็นแบบ ศูนย์จุดศูนย์ คือไม่มีค่าสายตามาแล้วก็ซื้อเป็นรายวันเพราะนานๆทีเราจะใส่แบบใส่ไปเที่ยวใส่ไปอะไรเงี้ยเออแล้วก็รุ่นนี้ของ
อ๋อ
Many Lens นะคะแล้วมันน่ารักมากที่เขาลงในรีวิวอ่ะมันจะเป็นแบบ
อืม
contact lens ที่มีวิงวิงเออก็เลยซื้อมาแล้วก็
อืม กูเข้าใจใช่ไหมเนี่ย
รุ่นนี้ ของซิซี่เลนนะคะ ตัวนี้ แล้วเขาก็จะมีแถม ตลับคอนแทคเลนส์มาให้ด้วย
ราคา
ฉันซื้อมาสี่กล่องเนี้ยประมาณพันนิดๆพันสองก็ตกเฉลี่ยแล้วประมาณกล่องละสามสี่ร้อยประมาณนี้
อันนี้บ้างแบบว่าอ c เซสซอรี่เครื่องประดับชัวร์นี่ไง
จะบอกว่าเป็นคนที่ชอบใส่เครื่องประดับมาก อันนี้ซื้อมาจากใน ไอ จี ชื่อร้านลาแพรนะคะ ถุงน่ารักมากอ่ะ เป็นแบบถุงหนังๆอ่ะ เป็นหนังกลับอ่ะ เราอ่ะซื้อมาทั้งหมดสามชิ้น อันนี้จะเป็นสร้อย สร้อยที่เป็นจี้แบบเล็กๆตรงนี้ อ้าวใส่มินิมอลอะครับ แล้วก็อันที่สองเป็นสร้อยอีกเหมือนกัน
เฮ้ยอันนี้น่ารัก
สร้อยรูปตัว เอ็น น่ารักเนาะเหมาะกับฉันเวอร์
เออ
แล้วก็อันนี้จะเป็นต่างหู ต่างหูที่เป็นทรงแบบหยักๆอะ เออ ซึ่งเราว่าอันนี้มันน่ารักแล้วก็เหมาะกับเรา อันนี้เราซื้อในไลน์ช้อปปิ้งของร้าน
อืม
มีโค้ดส่วนลด ลดแบบร้อยร้อยห้าสิบบาทอะ ไม่เกินสามร้อยบาทต่อหนึ่งชิ้นอะ น่ารักปะแล้วมันเป็นจี้แบบ
เห็นปะ
มันเป็นเส้นเล็กๆอะ น่ารักมาก
น่ารัก เป็นชื่อเธอด้วย
เออ ใช่ เป็นตัว เอ็น อ่ะ แล้วเขาก็จะมีแถมผ้า ผ้าเช็ดทำความสะอาดตัวเครื่องประดับนะ ตัวเรือนให้ นั่นแหละค่ะท่านผู้ชม
เฮ้ยดีว่ะเนี้ย
อืม มันน่ารัก
โอเคอย่างต่อไป
โอ้ย อันนี้ก็ของฉันเองอ่ะ ฉันใช้คนเดียวด้วย อันนี้คือผ้าที่เหมือนทำผมให้แห้งอ่ะ น่ารักว่ะ เออ คือเราก็เหมือนเวลาผมเปียกๆใช่ แล้วก็ห่อ ห่อเข้ามา ม้วนผมเข้ามา แล้วก็มาแปะตรงเนี้ย คือมันก็จะช่วยดูด คือทำให้ผมเวลาเราเป่าอ่ะ มันก็จะแห้งเร็วขึ้น
เออเออเออน่ารักว่ะ
อืม อันนี้ห้าสิบหกสิบบาท ซึ่งมันน่ารัก
เออนี่ได้ใช้จริงอ่ะอย่างต่อไป
มาก ของฉันเอง
ของเธอสองอันเลยเหรอ
ของเธออันนึง
จริงไหมเนี่ย
อันนี้
อันนี้คืออะไร
ชุดนอน <laughs> คือนัทอะเป็นคนที่ชอบใส่ชุดนอนที่มันแบบเข้าเซต อันนี้นะซื้อมาสองตัว
ผ้าแอบเย็นๆว่ะชอบ
เออใช่ คือร้านนี้มันขายถูกมากอ่ะเนี่ยเดี๋ยวเอ้ยฉันว่าฉันให้เธอเดาดีกว่าว่าฉันซื้อมาในราคา
พอรู้เลยประมาณสองเก้าเก้า
สองตัวนะ
สองตัวก็ห้าร้อยไง
ผิด สองชุดเนี้ยได้มาในราคาสามร้อยยี่สิบบาท
หุย
ทั้งสองชุดรวมกัน แอปส้ม
โอเค
แป๊บเดียวได้ของเลย
อู้อู้ยังไม่ถึง
กระเป๋านั่นเอง จากร้านชีนะคะอันนี้สั่งมาจากใน ไอ จี
หุยน่ารัก
น่ารักปะ
ใช่ป่ะ
เข้ากับฉันนะใช่
เออเข้า
แล้วคือสายมันเป็นสายแบบถักเปียอย่างเงี้ย แล้วตัวผ้าก็คือเป็นผ้ายีน เนี่ยแล้วมันนุ่มๆมากมีฐานรอง
เออ อันนี้แต่งตัวง่ายเลยอะ คือถ้าในมุมมองผู้ชายนะควรซื้อให้แฟนอะ
นั่นเธอซื้อให้ฉันปะ
เออแม่ไม่ถึงว่าเอาจริงๆมันก็เป็นของอ่ะอาจจะเป็นของขวัญวาเลนไทน์เอาจริงๆมันดูดีนะเว้ย
เออ แล้วเขามีถุงผ้าให้ด้วย
เขามีถุงผ้าให้ด้วย
มันใหญ่อยู่นะอันเนี้ยใส่ได้หลายอย่างจุ
เออ ใส่เครื่องสำอางได้ใส่กุญแจรถได้ใส่ความรักเราลงไปได้
ของจุ
อันนี้ราคาเท่าไหร่
คือราคาเต็มอ่ะมันพันสี่เก้าสิบแล้วก็ใช้โค้ดส่วนลดเหลือแค่หนึ่งพันเก้าสิบ
เฮ้ย
ถูกเนาะ
เออถูกอันนี้ถูก
ใส่แฟร์ห้ามพลาด
เออ สายแฟร์อ่ะต่อไป
ที่แขวนแก้วนั่นเองซึ่งมันก็เข้าเซตกับ
อันนี้คือร้านเดียวกันปะ
คนละร้านเนี่ยมันจะน่ารักจังเลยนี่แล้วก็ คือมันจะเป็นแบบที่วางแก้วมันจะเป็นแบบนี้ใช่ปะแล้วมันก็จะมีถาดมาให้เอาไว้แบบรองน้ำอะไรเงี้ย
แล้วก็น้ำไปทิ้งอ่ะเขามีนี่มาให้ด้วย
อันนี้ที่ที่เกี่ยวไว้กันเหนียวอ่ะคือร้านเขาก็จะมีตัวที่เป็นแบบที่กันลื่นมาให้เวลาเราแขวนแก้วแขวนอะไรอันนี้ได้มาในราคาประมาณ
เท่าไหร่
สองร้อยหกสิบห้าบาท
เฮ้ยก็โอเคนะ
อืมอะไร
หมดยังอ่ะ
ยังอันนี้ฉันว่ามันเหมาะกับเธอมากเลยเว้ย มันคือเก้าอี้รองเท้าในห้องน้ำอ่ะตรงโถส้วมอ่ะ
อ๋อ
มันจะเป็นแอ่งเข้าไปล็อกกับโถไงเลยแกเป็นคนที่ถ่ายบ่อยมากจนเราคิดว่ามีปัญหาเรื่องลำไส้ปะวะก็เลยอ่ะ
แล้วว่าอันเนี้ยเหมาะกับเธอเธอเป็นคนนั่งนั่งห้องน้ำนานอ่ะ
เออเอาฉันก็ได้แต่ไว้ที่นี่แหละ
โอเค นี่เท่าไหร่
เก้าสิบแปดบาท
เราเคยไปอ่านนะหลักการของการนั่งอึในห้องน้ำอ่ะถ้าอยากให้อึออกคล่องๆอ่ะ
มันเหมือนต้องยกขาสูงขึ้นหน่อย
ต้องยกขาสูงขึ้นหน่อยใช่
เออใช่แล้วรู้สึกว่ามันตอบโจทย์กับคนที่ขับถ่ายยาก
เออ กล่องสุดท้ายในค่ำคืนนี้เฮ้ย
แกะก่อน อุ้ยอะไรเยอะเฮ้ยอะไรอ่ะ
แทนแทนแทน หูฟัง
ฉันซื้อมาให้เธอเองอ่ะของขวัญวันเกิดปีนี้
ผ่านมาแล้วเกือบสองเดือน อย่าเรียกว่าวันเกิดเลย
ฉันไม่รู้จะซื้อให้เธอเพราะว่าเรแกนมันไม่ได้อยากได้อะไรเลยก็เลยอ่ะเห็นว่าชอบเล่นเกมแล้วก็หูฟังนางอ่ะจะพัง
อันจริงก็คือเป็นหูฟังที่เราแบบดูรีวิวมานะแล้วก็ชอบมากมันคือเป็น Logitech G Pro X ก็คือสายเล่นเกมเขารู้กันเพราะแบบว่าตัวนี้มันดี
อืม
ชอบเพราะว่าเรารู้สึกว่าเสียงเสียงมันมาตรงกว่าไม่รู้นะความรู้สึก
ก็คือเวลาเรแกนเล่นเกมอ่ะถ้าเราพูดอะไรด้วยอ่ะเรแกนไม่ไดินเราอีกเลยก็คือเหมือนเราหายสาบสูญไปจากชีวิตมัน
อันนี้ถูกใจอันนี้ถูกใจอันนี้ถูกใจ ซึ่งเราอะชอบตัวนี้มากแล้วนัดก็เลยเห็นว่าเออตอนนั้นของมันพังเนาะแล้วแบบก็เลยซื้อตัวเดิมมาให้
ไม่คือเราไม่มีความรู้เรื่องหูฟังหรืออะไรแบบนี้เลยนึกออกปะคือเราอยากจะเซอร์ไพรส์เรแกนแต่เราไม่รู้รุ่นไม่รู้ไม่รู้จะดูรีวิวอะไรให้น่าเชื่อถือหรือแบบคือถ้ามันไม่ได้ลองเองจริงๆอ่ะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะถูกใจเรแกนไหมสรุปเราก็เลยลงเอยด้วยการซื้อรุ่นเดิมให้มันค่ะ
อืมถ้าถ้าใครชอบก็ไปซื้อประมาณเท่าไหร่วะห้าพันถ้าจำไม่ผิดเจ๊ขอบคุณนะจ๊ะ เอาละฮะจบไปแล้วฮะสำหรับการเปิด unbox ของคุณนัตตี้ที่สั่งมานะคะรวมๆก็คือถือว่าเป็นทุกอย่างมันดูได้ใช้หมดซื้อมาก็ต้องได้ใช้เลยวะ
เออตั้งแต่ซื้อมาก็ต้องได้ใช้สิ
เออถ้าใครชอบอันไหนนะก็แบบคอมเมนต์มาได้นะแบบว่าเอ้ยบอกพิกัดอันนี้หน่อยเราเดี๋ยวเราจะใส่พิกัดลงไปให้เนาะว่าแบบซื้อได้ที่ไหน
อืม
ตามทางช่องทางไหนอะไรเงี้ยราคาเท่าไหร่ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะเออนั่นแหละถ้าใครอยากทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยแล้วก็คือพยายามจะทำคอนเทนต์นะฮะก็อาจจะมีขาดขาดหายหายไปบ้างไม่ลงคลิปบ้างเพราะว่ามีงานเนาะมีงานยุ่งเออหรือว่าอยากให้นัตตี้ทำอะไร
ทำไมต้องเป็นฉันน่ะ
ก็พิมพ์มาบอกได้โอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบาย